แห้งแล้งหลายกล้วยก็หักลงจ้ะ เอาปีเพิ่นไปหมกก่อน หมกใส่โครงไก่แซ่บ เอาใบตองไปนำ พ่อใหญ่แล้วมาเอาหญ้าไปให้งัว นี่ได้แนวกินแล้วพี่หมีข่อย <laughs> ช่วงนี้รีวิวแต่บักม่วงจ้ะ ดกดีอยู่เด้ นี่
สี่แห้งหน่วยงากว้างเบิดล่ะ
ต้นนี้จักปีพ่อใหญ่ใส่จำได้อยู่บ่
นี่ก็คือสีกัน
สูสีกัน <laughs> ประมาณสามปีแล้วพี่น้อง
โอ้โหใกล้ๆกันแหละแต่ว่ามันอยู่ในช่วงหน้าฝนแหละตาเลี้ยวมันจะอยู่ใน
จ้ะ กินสมกับพอดีแซ่บบ่สมแห้ง กินสุกก็แซ่บจ้ะ แต่ว่ามันอยากมีเสียนจักหน่อย
น่าจะสามต้นสุกอันนั้น
อืม
เบิ่งใบมัน ต้นนั้นนี่อย่าง
เดี๋ยวพาเบิ่งหน่วยก่อน ถือว่าพอได้กินจ้ะ ปลูกไว้ บ่ได้ดูแลยาก ปีต้นนี้จุดินเลย
หาว่างอยู่เนี่ย
อืม
ไม่ได้หาแนวมาทำ
เอาไปตำน้ำก่อนจักหน่วยหนึ่งโอ้ย
อ่า
เอาม่วนอยู่เฮือนดอกเว้ย
อยู่เพื่อนข้างทึ่งหลังคาขึ้นไปเอาเด้
เออ หมูอยู่เฮือนนั่นดกแห้งทั้งหลังคา
มัน มันกองอยู่เทิงทึ่งมันเป็นกอง
มื้อนี้เอาไว้กินนี่แหละ โอ้ย กำลังดอกพี่
เออ
โศกอันนั้นนี่กับสามฤดูอันเดียวกันบ่พี่น้องคอมเมนต์หน่อยเด้อจ้า
แต่โชคกันนั้นสามฤดูกันนี้
บ่ นี่
ต้นต้นพุ่นกำลังดอกอีหยังอยู่ต้นบ่คือบ่บ่นั่น
นี่กำลังดอกก็มีจ้ะ
คืออะไร ท่านหยังอีกละบุ
กินหน่วยมันเบิดแล้วก็อันนี้ แต่งลงในเด้อมันสูงแล้วไปใส่ นี่
ที่ดาเอาก่อน โอ้ย
เน่าบ่จักบักซีดา
เดินเดินจังสี่เนาแล้ว
เฮ็ดออกให้แปลน โอ้ยอันซ้อนแต่ว่าบ่ได้ห่อแม่นบ่ม่วนนี่
อิหยัง
บักม่วงเฮาม่วนนี่
บ่บ่ค่อยห่อดอก
บ่ห่อดอกเนาะ
ที่มันบ่มีถุงห่อ
<laughs> บ่มีทุนทรัพย์ซื้อห่อ ได้กินซ้ำใดก็เอา
อันนี้พันธุ์หยังวะนี่
บ่ฮู้ ว่าท่านเห็นหน่วย
ใบบ่ใบบ่คือกัน
ว่าแม่น
คนละใบ
มันบ่ กำลังดอกอีก
กำลังเป็นดอก เขียวเสวยก็กำลังเป็น
จ้ะต้นนั้นมีแก้วขมิ้นแก้มนำเพิ่น เพิ่นเสียบยอดหลายพันต้นนั้น
ต้นมันนั่นแก้วขมิ้นแต่ว่าเพิ่นเอาเขียวเสวยมาเสียบ
อืม
เป็นสองพัน นี่
ต้นนี้ปีหน้าได้กินอยู่บ่จัก
ซื้อมาต้นละห้าสิบบาทตั้งแต่เสียบใหม่ๆเด้
<laughs>
ยังสองต้น ซื้อมาห้าต้นยังสองต้น
ปลูก อืม
กำลังรู้ว่าสิได้เป็นตาได้กิน
อืม
ในปีนี้แหละมันงามขึ้นมา
นี่อันแนวที่ใหญ่ไวแห้งก็คือบักพร้าวนี่ล่ะจ้ะพี่น้องนี่เบิ่งติล่ะ
คันแม่นเพิ่นติดให้มันก็อยู่พี่
สามปีนี่แหละ ประมาณเดือน เดือนมิถุนา เดือนหน้าเนาะสิครบสามปีนี่
ครูก็บักม่วง
งามคัก คือหมากฝั่งเดียวฝั่งนี้มันมีน้ำบ่หึ <laughs> ได้กินน้ำนำบักพร้าวบ่
มันบ่ติด มันเป็นเบิดอยู่เดะมันหมู่บ่ติด
จ้ะ
บ่แม่นว่ามันบ่เป็นเดะ มันเป็นอ้อมต้นเลยมันหั้งบ่ค่อยติด
อันนี้ลิ้นจี่เนาะพ่อหนึ่งปีหน้าอาจจะได้กินหน่วยอยู่ต้นสมบูรณ์ดีแฮง สามต้น
เบิ่งแหน่คันมันติดมัน
พอได้แยงจ้า
เป็นทุกง่าเลยเดะ
พอได้กิน ได้แบ่งพี่แบ่งน้องกิน
ตัวนี้เอานี้โอ้ยไปแล้วใกล้เบิดแล้วมื้อเช้ามาเบิ่งยังเต็มอยู่นั่น
หื โอ
ยังกำลังเล็มนั่นกำลังบินออกไปเรื่อยๆเออก็ย้ายไปเฮ็ดหม้องใหม่
้ ไปเฮ็ดทางใหม่บ่บัดนี้ เพิง <laughs> เพิงมิม พามาเก็บบักม่วงสุก สุกคาต้นเลยจ้ะพี่น้อง ต้นนี้เป็นพันธุ์มหาชนกเด้อจ้า ให้สุกเหลือง จั่งค่อยเก็บไปบ่มอีกจักมื้อหนึ่งสองมื้อพู้นล่ะจ้ะ มันจั่งสิหวานสิหอมจ้า บีบเบิ่งเบ้มๆแล้วจ้ะพี่น้องก็เลยเก็บไปเบิดเลยจ้ะ เก็บรอบที่สี่แล้วจ้ะของปีนี้พันธุ์มาต้นละแปดสิบบาท
ซื้อต้น
ต้นละร้อย ต้นละร้อยซาว ราคาบ่เกินนี้ล่ะจ้ะ ปลูกแค่สองปีก็ได้เริ่มเก็บผลผลิตแล้วจ้ะพี่น้อง ปลูกช่วงหน้าฝนจ้า จั่งบ่ได้รดน้ำ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ <laughs> ปลูกแบบธรรมชาติอีหลีจ้ะพี่น้อง ก็ลงทุนแค่ซื้อต้นพันธุ์มาปลูก แล้วก็อยากกินงามงามบ่มีหนอนเจาะบ่มีแมงวันทองมาเจาะ เราก็ซื้อถุงมาห่อจ้ะ ลงทุนซื้อถุงมาห่อนี่ใบละบาทจ้า ตัวนี้สิเป็นน้ำดอกไม้จ้ะพี่น้อง อายุก็ไล่เลี่ยกันนี่ล่ะจ้ะ ปลูกไว้สองปี สามปี บางต้นก็เริ่มให้ผลผลิตจ้า พอได้กินจ้า เก็บได้เทื่อละเกือบเต็มตาพู้นละ บักม่วงสองต้นนี้ก็บ่ได้ใส่น้ำก็บ่ได้รด
ปุ๋ย
ก็เป็นพืชอีกอย่างหนึ่งที่น่าปลูกจ้า ผู้ที่มักความหวานของบักม่วง หวานหอมจ้าพี่น้อง น้ำดอกไม้กับมหาชนกเป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่น่าปลูกเลยจ้า